Five-headed Dragon หรือชื่อ โอ ซี จี ที่ดูเท่และอลังการกว่าอย่าง Five God Dragon ที่มีชื่อย่อสั้นๆว่า f.g.d. มอนสเตอร์ฟิวชั่นเผ่ามังกรธาตุมืดเลเวล สิบสอง ที่มีพลังโจมตีและป้องกัน ห้าพัน
Wow.
ซึ่งต้องใช้วัตถุดิบเป็นมอนสเตอร์เผ่ามังกรถึง ห้า ใบในการอัญเชิญ เอฟเฟกต์ของมันก็คือการ์ดใบนี้ต้องถูกอัญเชิญฟิวชั่นเท่านั้น และมันจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้กับมอนสเตอร์ธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ และมืดอีกด้วย มันคือมอนสเตอร์รุ่นแรกที่มีค่าพลังตั้งต้นสูงที่สุดใน yugioh นั่นก็คือ ห้าพัน ซึ่งจะมาคู่กับ Dragon Master Knight นั่นเอง การ์ดใบนี้ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากมังกรระดับโคตรบอสอย่าง Tiamat เทพีมังกรห้าหัวห้าธาตุผู้ชั่วร้ายและทรงพลังแห่งซีรีส์ Dungeon and Dragon แรงบันดาลใจแบบเป๊ะๆเลย ดูดิ และการที่เอฟเฟกต์ไม่ตายจากการต่อสู้ของ Five-headed Dragon นั้นไม่กันธาตุแสง เพราะว่าตามเนื้อเรื่องของ Dungeon and Dragon ผู้ที่ทัดเทียมหรือต่อกร Tiamat ได้ มีเพียง Balamut เทพมังกรแห่งความดีงาม ความยุติธรรม และการปกป้อง ซึ่งเปรียบดังตัวแทนของแสงสว่างนั่นเอง นอกจากนั้นการ์ดใบนี้ยังได้ไปมีบทบาทในอนิเมะ yugioh อีกด้วย โดยมันจะโผล่มาครั้งแรกใน yugioh ภาคแรก ในฐานะของมอนสเตอร์พิธีกรรมที่ Big Five บอร์ดบริหารบทน้อยได้ใช้เวทพิธีกรรม พิธีกรรมคืนชีพมังกรปีศาจที่จะให้เรานั้นสังเวยมอนสเตอร์ธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ และมืด อย่างละหนึ่งใบ จากบนมือหรือบนสนามของเราภายใน ห้า turn ถึงวิธีการอัญเชิญมันจะประหลาดประหลาดหน่อย แต่เอฟเฟกต์ร่างพิธีกรรมของ Five-headed Dragon นั้นดีกว่าการ์ดจริงเยอะ นั่นก็คือ ถ้ามันถูกอัญเชิญพิธีกรรมสำเร็จ ทำลายการ์ดบนสนามอีกฝ่ายทั้งหมดทันที แต่มันจะไม่สามารถโจมตีได้ใน turn ที่มันนั้นถูกอัญเชิญ ส่วนเอฟเฟกต์ที่เหมือนการ์ดจริงอย่าง ไม่ตายจากการต่อสู้กับมอนสเตอร์ห้าธาตุก็มีอยู่ด้วยเช่นกัน แล้วหลังจากที่โผล่มาครั้งนั้น ในตอนหลังๆ มันก็ได้กลายเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นเหมือนกับการ์ดจริงแบบเนียนๆ ที่จะไปโผล่ในช่วงหลังๆของ yugioh ภาคแรก และภาค จี เอ็กซ์ บ้างแบบประปราย ในฐานะการ์ดจริงๆ สำหรับยุคนี้มันโคตรจะไม่น่าเล่น เอฟเฟกต์มันก็งั้นๆ มีดีแค่พลัง อัญเชิญมาได้ก็ตายง่ายๆ โดยเอฟเฟกต์ทำลายสารพัด แต่ถึงอย่างนั้นก็พอจะมีอยู่ deck หนึ่งที่เอามันไปเล่นได้ นั่นก็คือ Cyber Dark โดยจะให้ Cyber Dark Dragon หรือ Cyber Darkness Dragon จับมันเอาไปสวมเพื่อเพิ่มพลังนั่นเอง ที่พอจะเอาไปเล่นได้ตอนนี้ก็มีแค่นี้แหละ เท่าที่นึกออกกันนะ
Okay.